ครับ กองฉลากเริ่มจับแล้วนะครับบัตรละยี่สิบบาท เรียนเชิญได้แล้วครับ
เอาสองอันได้ลูกเด้อ
อ่าอีลาได้ยัง
แก้วน้ำเบอร์สิบ
แก้วน้ำเบอร์
แก้วน้ำเบอร์สิบแก้วน้ำเบอร์สิบ
ไก่คนเนาะ เอาไป
อันนี้เสื้อ เสื้อเบอร์หกสิบ
เสื้อเบอร์หกสิบ
เสื้อ เบอร์หกสิบ เอาตัวเลยเอาตัว เอาตัว ครับแล้วรับรางวัลเด้อบัดนี้เด้อ หมอนครับ ตู้เย็นก็คือได้เลยตู้เย็นนะ ตู้เย็นนั้นตู้เย็นก็ที่ไหน
นี่ครับผมจะลองดู สองสลากครับ
ยกไปยาก
เสียงดวงกันเอาไป
มาครับจับให้หน่อยครับ
เอาสองเบอร์เหรอคะ
คนคนคน มาไปแล้วครับได้สองแล้วครับ อ่าไปทางนี้ อ่าเปิดให้แน่ครับ ได้ยังนี่
หมอน
หมอน กับเสื้อโอ้โหหมอนกับเสื้อป่ะ
หมอน หนึ่งลูก
โอ้เริ่มทยอยมาแล้วครับ เริ่มทยอยมาเรื่อย
ลูกอม หมอนหนึ่งลูก
ๆกำลังคึกคืนเลยครับ
แก้วน้
ได้ยังล่ะครับนี่เสื้อ โอ้ อันนี้ ของแซบนะครับนี่ <laughs> เอาอีกครับไปต่อแถวอีกครับ บัตรละยี่สิบบาทครับบัตรละยี่สิบบาท
ำหมอนหนึ่งลูก เสื้อเบอร์สี่สิบสี่
อันนี้ก็กำลังจัด
ของคุณไรเลยอันนี้นะ
ของ
นี่นะแม่เบิ้ลเลย
ทำได้ยังหำ ไม้ขีดไฟ ไม่ยังละอันนี้นะขนมโอ้
หมอนหนึ่งลูก
จักแล้วอันนี้
หมอนหนึ่งลูก
ได้ยัง ได้ยังนะได้ยังนะ
เปลี่ยนคู่ใหม่บ่ได้ดิ
ว่าจ้า อันนี้
โอ้ได้รองเท้า อันนี้ได้อะไรมาม่า
ท่านได้ฮ้อนก็บ่มาบ่เอาเด้อ เออ
ได้เสื้อกันเปื้อน เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้ว โอ้ได้ตะกร้า ตะลุย ตะลุยเหมาเลยครับเหมา เหมาสองเลย ไผ่ก็ได้กระจกอีกบ่
บ่ต้องจบจ้า
เหลือเยอะครับเหลือเยอะเหลือเยอะ ทีมงานพร้อมแล้ว นะเสื้อผ้าถุง
แก้วน้ำ
โอ้พอดีครับ เอาจนได้ ถึงเวลานี้เริ่มคึกคืนแล้วครับเปิดไปประมาณเกือบชั่วโมง ของก็เริ่ม ของรางวัลเริ่มแล้วเริ่มลอยเริ่มลดลงแล้ว รีบรีบ รีบ